สวัสดีค่ะ เชฟเกตนะคะ MasterChef The Professional Thailand วันนี้นะคะเกตและทาง Health Link Clinic มีเมนูเพื่อสุขภาพข้อเข่ามาฝากกันค่ะ อาหารที่เราเลือกทานในแต่ละวันนะคะ ก็จะมีผลต่อข้อเข่าโดยตรงเลยค่ะมากก็น้อย ถ้าเราเลือกวัตถุดิบที่เหมาะสมจะมีส่วนในการช่วยลดการอักเสบของข้อเข่า ลดการเสื่อมสะสม และช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของสุขภาพได้ค่ะซึ่งเมนูนี้นะคะเกิดจากความร่วมมือระหว่าง Health Link Clinic และเชฟเกตจาก MasterChef The Professional Thailand เพื่อให้ผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อม ผู้ที่รักสุขภาพและผู้สูงอายุทุกท่าน ได้รับประทานอาหารที่ทั้งอร่อย และโภชนาการครบถ้วน ช่วยฟื้นฟูและบำรุงสุขภาพข้อค่ะ เมนูที่เราจะมาทำกันในวันนี้นะคะ ประกอบไปด้วย ข้าวดอยอบสมุนไพรใบเนียมหอม ข้าวดอยมีวิตามินและใยอาหาร ช่วยควบคุมน้ำหนัก และลดแรงกดที่ข้อเข่าซีฟู้ดผัดฉ่าหน่อข่าอ่อน ในหอยแมลงภู่นะคะ จะมีโอเมก้า สาม ช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ ใบยี่หร่ามีฤทธิ์ขับลม แก้ปวดเมื่อยตามข้อ ส่วนหน่อข่าอ่อนช่วยให้ร่างกายอบอุ่น ปลาหิมะซอสเต้าเจี้ยวขมิ้นปลาเค็ม ปลาหิมะอุดมไปด้วยโอเมก้า สาม วิตามินดี และโปรตีนคุณภาพสูง ขมิ้นมีสารเคอร์คูมิน ซึ่งเป็นสารต้านการอักเสบเต้าเจี้ยวและปลาเค็ม มีโปรตีนและกรดอะมิโนที่ช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อ เห็ดหอมตุ๋นซีอิ๊วออร์แกนิกและแปะก๊วย ในเห็ดออร์แกนิกมีสารเบต้ากลูแคนและสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน แปะก๊วยนะคะ ช่วยบำรุงกระดูก ส่วนในขิงจะมีสารต้านการอักเสบจากธรรมชาติค่ะขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ วัตถุดิบที่ทาง Health Link Clinic และเชฟเกตตั้งใจเลือกมา ทำให้เห็นว่าอาหารดีๆที่ช่วยดูแลตัวเอง ก็สามารถอร่อยได้ และใช้วัตถุดิบง่ายๆที่หาได้จากใกล้ตัวค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่ทำให้ทุกคนหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพกันมากขึ้นนะคะ เพราะสุขภาพข้อที่ดีเริ่มต้นได้จากจานเล็กๆที่เราตั้งใจทำค่ะ